สวัสดีครับ รถไถยางแตกเราไปดูรถไถหน่อย วันนี้เลิกงานเร็ว รถไถยางแตก ดูช่างปะยางรถไถนะ ช่างปะยางนอกสถานที่ อ๋อเดี๋ยวแรงครับ โอ้ลอยแล้ว มาคนเดียวอ่ะ โอ้มาคนเดียวเลยยางรถไถเข้าไปเลย <laughs> บริการปะยาง 24 ชั่วโมง ปะยางนอกสถานที่ โอ้รถช่าง <laughs> ทดสอบรถช่างเลย
ตอนเนี้ย
TikTok FC TikTok เหรอช่างเลย ดู TikTok เหรอ
โอ้ย ตรงนี้เลยแหละ
<laughs> แล้วไม่เห็นกดหัวใจให้เลยอ่ะ ไม่กดหัวใจกดคอมเมนต์ให้เลยอ่ะ กดเปล่า ไม่ได้กดนะ
ก็จะรู้พวกกัน
<laughs> ช่างบอก FC นี่ตอบว่า ไอ้โย มาหาทางเข้าไม่เจอแล้ว
โอ้ยพอแล้วนะ
หาทางเข้าไม่เจอ โอ้แมลงใหญ่มากเลย
ทางเข้าเท่าไหร่ขาขับเลยขับยังไงเนี่ย
อันนี้ตัวนี้มันยกได้กี่ตันเนี่ยช่าง
80
80 ตัน โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้
โอ้โหมัน
มันมีบอก อยู่ แต่มันลบไปแล้ว ไอ้ตัวเลขอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้เป็น4ไอ้ตัวเนี้ยรับได้40 ตัวเนี้ยรับได้80
โอ้โห ตัวใหญ่นะ
น้ำหนัก
โคได้
ไม่แรง60 กิโล
โคยกได้อะ
ได้
ได้เลย ไม่แรงแค่ 30 กว่าตันเองเอ้ยไม่โคแค่30
ไป
กว่าตันเอง
20 กว่า
20 กว่าเอง
สบาย
ยกสบายเลยก็ โอ้แน่นอน
ลองยกให้ดูหน่อย
พอแล้ว
เอาตรงไหนมันน่ะ
ดูเดี๋ยวดูงัดยางเบลอเลย
เดี๋ยวก็เทเลอร์ป๋าชูไปทุกไมโครกลับมาอยู่ตรงไหนหน้าศูนย์โกเบโอ้ยปะอยู่น่ะ
อ๋อเทเลอร์ยางแตกเหรอ
เปลี่ยนไม่ได้ปะเปลี่ยนสองเส้น
ปะยางมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่อายุ17อ่ะจนตอนนี้31อ่ะ
อายุ17อายุ31
10 กว่าปีอ่ะ
ระดับเซียนอะระดับอาจารย์อะ รถอะไรก็ถอดได้หมดอะ
ถอดตะขาบได้ไหม
ได้หมดอ่ะ
ปะยางไม่โค
เอ้าเคยปลาอะไรยังไม่กลัว
เอาปะยางปะยางไมโครได้
เห็นว่าไอ้โค8 ล้อ
ไม่โคไปล้อ
ไอ้โคมีล้อ
อ๋อไอ้ไม่โคมีล้อ
พวกวันโวฮุนไดพวกนั้นน่ะ ไปปะมาแล้วนะ
จะปะยังไงตะขาบ รั่วด้วยอะรั่วมันหลวมอะ
ไม่ใช่หรอกครับเป็นล้อยางนี่แหละ
แล้วนี่ไมโคร
เ
ล้อยางยางก้าวอ่ะ
ล้อยาง ไมโครล้อยาง
กี่ยวน้ำมันเครื่องหรือเปล่า
มันบางเนาะ ไถยางมันใหญ่บาง
โอ้ยไทยบาง มันเขียนว่าผ้าใบเยอะก็จริงอ่ะแต่มันบาง
เหยี ยบหินหน่อยก็บางทีก็รั่วแล้ว
หนามตามก็รั่วได้
เนี่ย ไอ้รถไถฟอร์ดสมัยก่อนเนี่ยยางมันหนาเนาะพวกนั้นอ่ะ
ใช่มีก่อนนะ
โอ้เหยียบ
ก่อนจริงเลยเมื่อก่อนนี่สุดยอด
เนี่ยพวกนี้นะบางทีไปเหยียบน้ำไผ่ป่าเนี่ยยังรั่วเลยนะ
ไม่ต้องถึงไผ่หรอกหนามปาล์มอ่ะ
ป่าบางทีก็รั่วนะ
ไม่เสียลูกชิ้นก็รั่วเลย
<laughs> บางจริง แต่รถไอ้ฟอร์ดสมัยก่อนโอ้โหเดี๋ยววิ่งเข้า
บอกเลยว่า เหยียบเข้าไปนี่ เอาออกยากชิบหายเลยพวกนี้ แต่นี่มันโดนอะไรแค่นั้นน่ะเนี่ย
มียางในไหมมีไหมมีอะ
นี่ดิ ไม่ใช่ยางรถบดแม่
ทำได้ไหมถ้าไม่ให้มันมีอย่างไรได้ไหม
ได้ แต่ต้องขยันปะหน่อย
จัดเลยครับ ผมไม่เอาอย่างไหนเอาตอนนี้เลย
แต่ต้องขยันปะหน่อย
<laughs>
ต้องเปลี่ยนยางด้วย
เดี๋ยวรอดูช่างใหญ่เขางัด ยางรถไถออกมา ยางเบลอเลย
เนี่ยคอย
จะงัดมายังไงเนี่ย
มันรั่วยางหน้าก็ดีหน่อย รั่วยางหลังเฉย นี่รั่วครั้งแรกเลยนะคันเนี่ย
คันใหม่เนี่ยคันเนี่ย
คันใหม่ยังไม่เคยรั่วเลยครั้งแรก
ลอยเขาลอยไป